ถ้าสตินั้น มันมีกำลังมาก เราฝึกมันดีแล้วนะ สติกับจิตมันก็จะอยู่ด้วยกัน คือรวมเป็นหนึ่งเดียวกัน อยู่กับปัจจุบันจิตนั้นตลอด มันก็จะเป็นสมาธิตั้งมั่นนั้นตลอด แต่ถ้าเราจะทำสิ่งใดทำสิ่งใดนะ เรามีสติอยู่กับจิตครองอยู่กับปัจจุบัน มันก็จะเป็นสมาธิอยู่ตลอดไป ถึงจะมันไม่เป็นอัปปนาสมาธิ คือเป็นเอกคตาเพียงเดียว รับรองว่าถ้ามีสติในการจะเคลื่อนไหวคือทุกอิริยาบถนี้ มันจะเป็นสมาธิท่ามกลางคือ อุปจารสมาธิ มันก็จะเป็นของมันอยู่อย่างนี้ จิตก็จะอยู่กับปัจจุบัน มีสติรู้อยู่กับปัจจุบันอย่างนี้ไป ผู้ที่ฝึกจิตได้ดีแล้วขณะลักษณะนี้ มันจะเป็นวสี สามารถที่จะทำจิตคือมีสติอยู่กับจิตเป็นในปัจจุบันก็จะเป็นสมาธิท่ามกลาง คืออุปจารสมาธิได้ หรือถ้าพอนิ่งพอปุ๊บ มันก็จะสติตั้งมั่นเป็นเอกคตาหนึ่งเดียว เป็นสมาธิ เป็นอัปปนาสมาธิขึ้นมาได้ จิตพวกนี้ควรแก่การงาน ในการพิจารณา อย่างที่พูดมาก่อนนะ หน้าก่อนนะก็พอเอามาพิจารณากายเข้าใจ รู้เห็นเข้าใจตามความเป็นจริงของมัน เห็นความเกิดดับของมันอย่างแจ่มแจ้งไป พอพิจารณาเห็นความเกิดดับของพวกของกาย หรือสภาวะสังขารใดๆ คือธาตุขันธ์ใดๆ หรือธาตุใดๆ เห็นความเกิดดับละเอียดละออยิบไปเลย ละเอียดละออยิบจนเหลือแต่ความดับดับดับ เห็นแต่มันดับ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 สิ้นไปทันที พอมันดับสิ้นไปนั้นปุ๊บ มันหมดภาระตัวนี้แหละ จิตมันจะรู้ว่าหมดภาระในการที่พิจารณากายแล้ว มันก็จะเฝ้าดูจิตอย่างเดียว จิตที่จะเป็น สมาธิ คือมีสติกับจิตรวมเป็นหนึ่งจะเป็นสมาธิตั้งมั่นนี้ จะเป็นวสีนี้ ถ้ายังไม่เลื่อมจิตนี้ ถ้ายังไม่บรรลุเข้าสู่ กระแสแห่งอริยเจ้า ถึงจะเป็นวสีมันก็เสื่อมได้ แต่ถ้าจิตเข้าไปสู่สภาวะบรรลุเข้าสู่จิตเข้าสู่อริยะแล้ว จะเป็นอริยมรรคหรืออริยผลนั้น สติกับจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิมันจะไม่เสื่อม คำว่าไม่เสื่อมคือมันรู้เห็นเข้าใจว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไป ปัญญามันก็จะมาเห็นเรื่องของสมาธิของฌานนี้มันขึ้นมาสูงแล้วก็ต่ำเข้ามาลึกแล้วก็ออกก็เห็นความเกิดดับของฌานสมาธิอย่างนี้ นั่นแหละคือความไม่เสื่อมคือมันเห็นตามความเป็นจริงในสัจธรรมตามความเป็นจริงของเรื่องฌานสมาธิมันก็เป็นเหมือนกันเกิดขึ้นตั้งอยู่แปรปรวนแล้วดับไป มันก็เป็นอารมณ์ของจิต นะพอมันเข้าใจจิตมันเข้าเหลื่อมเข้าสู่อริยมรรคอริยผลแล้วมันเข้าใจจุดนี้ ยิ่งพอมันหมดภาระในการพิจารณาเรื่องกายละเอียดแล้วออกเห็นแต่ความดับแล้ว หมดสิ้นไปหมดภาระตัวนี้แล้วจิตมันรู้ว่าหมดภาระแล้วนั่นจะมาเฝ้าดูจิตมันก็จะเห็นเข้าใจในเรื่องอารมณ์ของฌานสมาธิเห็นความเกิดดับ ถ้าพอมันเห็นจิตนะ จิตนั้นคือจิตอะไร คืออารมณ์ของจิตที่มันเกิดดับ มันก็จะมาเฝ้าดูอารมณ์ของจิตที่มันเกิดดับอะไรที่จะเฝ้าดูก็คือสมาธินะ สมาธิมาจากไหนก็คือสติและจิตรวมกันเป็นหนึ่งเดียวก็นั่นเขาเรียกว่าสติคือมาเฝ้ารู้เห็นจิตมันเกิดดับ คอยเฝ้าเห็นจิตอารมณ์ของจิตมันเกิดดับไม่ว่าอารมณ์ใดๆมันเกิดมันดับก็จะมาเฝ้าดูมัน อารมณ์พึงพอใจเกิดขึ้นแล้วก็ดับไปอารมณ์ไม่พอใจเกิดขึ้นแล้วดับไป มันก็จะมาเฝ้าพิจารณาของมันอยู่ คือมามีสติรู้เท่าทันอารมณ์ที่มันเกิดขึ้น มันจะรู้เท่าทันได้ถ้ามันมีสติอยู่กับปัจจุบัน แม้มันจะไปพิจารณาเรื่องของฌานสมาธิเหมือนกันมันก็จะเห็นความเกิดดับนี่นะ มันจะเห็นนะ มันก็เป็นอารมณ์ของจิตอันหนึ่ง พอเราเข้าสู่สมาธิฌานเราก็จะ ออกมาแล้วก็จะเห็นและเข้าใจในอารมณ์ของจิตมันโอ้เราก็จะเฝ้าเห็นอารมณ์มันจะไม่ไปหลงในสมาธิฌานเลย แต่มันก็เข้าสู่สภาวะนั้นตามกำลังของจิตตามกำลังของสติ แล้วทีนี้มาเฝ้าดูจิตเห็นอารมณ์ของจิตที่มันเกิดดับเกิดดับที่มันวิ่งเข้ามาเกิดดับเกิดดับนี่ มันก็จะรู้เท่าทันมัน ปัญญามันก็จะเกิดขึ้นในสติรู้นั่นแหละ สติรู้หรือจิตรู้ จะเรียกสติรู้ก็ได้จิตรู้ก็ได้ ตัวรู้ก็ได้ผู้รู้ก็ได้ หรือธาตุรู้ก็ได้มันจะแจ่มชัดแล้วช่วงนี้เมื่อมาเฝ้าดูจิตนี่ มันจะเริ่มแจ่มชัดขึ้นมายิ่งเห็นอารมณ์ของจิตเกิดอะไรตัวรู้นั่นแหละมันจะแจ่มชัดคือตัวรู้มันไปรู้เห็น มันก็จะพิจารณาว่าอันนี้เป็นกุศลอันนี้เป็นอกุศลอารมณ์นี้เป็นกุศลอารมณ์นี้เป็นอกุศลอารมณ์นี้ดีอารมณ์นี้ไม่ดีอารมณ์นี้เป็นบุญอารมณ์นี้เป็นบาปก็จะเห็นแต่มันก็จะเห็นความเกิดดับเกิดดับของมันนี่นะ แต่ถ้ามันจิตรู้หรือสติรู้คือผู้รู้นี่ มันไม่เด่นชัด มันเกิดดับมันทำมันไม่ทันนะ แต่บางครั้งก็ทันทีหลัง แต่ให้เราเฝ้าดูแต่ถ้าจิตมันเข้ามาถึงจุดว่ามันไม่มีภาระเรื่องทางกายแล้วมันจะเฝ้าดูรู้เห็นทันทีรู้ของมันเห็นเกิดดับเห็นเกิดดับของจิตอยู่นี่ อารมณ์ของจิตต่างๆทั้งหมดทั้งหลายแต่โลภโกรธหลงเกลียดรักชัง ดีใจไม่ดีใจพอใจไม่พอใจเศร้าใจเสียใจมันเห็นเกิดดับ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  มันก็จะเห็นความเกิดดับเกิดดับแล้วก็เห็นคนดับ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 สิ้นไปแห่งอารมณ์ พอมันดับมันก็มามันก็ดับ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 ไปแห่งอารมณ์เห็นอย่างนี้ ตัวรู้มันก็จะเห็นอยู่อย่างนี้ ไอ้ที่เอามาถกมาเถียงกัน พิจารณากันวุ่นวายสมัยก่อนปู่ก็เอามาดูก็พิจารณาวุ่นวายแต่เห็นอารมณ์ของจิตเกิดดับเห็นอารมณ์ของจิตเกิดดับ ทำไมมันไม่ปล่อยวางเรื่องอารมณ์อารมณ์มันไม่ว่างจากอารมณ์สักที มันก็เข้ามาเกิดดับเข้ามาเกิดดับ มันก็เหมือนกับเราไปอยู่กับอารมณ์ ไปอยู่กับอารมณ์ แม้จะสงบระงับให้มันได้อยู่ แต่ก็เหมือนกับว่าตัวเราอยู่กับอารมณ์นั้น ก็คือผู้รู้เนี่ยมันไม่เด่นชัดขึ้นมา มันไม่เห็นผู้รู้อย่างเด่นชัด มันไปเห็นแต่อารมณ์ของจิต นี่แหละคนพวกปฏิบัติธรรมชอบเอามาถกมาเถียงกัน คือมันไปเห็นแต่อารมณ์ของจิตแต่ไม่เห็นผู้รู้นี่ อารมณ์ของจิตนั้นผู้ถูกรู้เกิดดับพวกไม่เข้าใจจริงก็จะเอามาเถียงกันอย่างนั้นอย่างนี้ ถ้ามันเห็นผู้รู้แล้วมันเลิกเถียงกันเลยไม่ถกไม่เถียงกันเลย คำเดียวรู้กันมองหน้ารู้กัน ไม่ต้องไปถามไม่ต้องไปตั้งคำถามอะไรให้ใครอีกละ คือมันรู้เฉพาะตนเองเป็นปัจจตัง เป็นพยานแห่งตนเองขึ้นมา เพราะอารมณ์อะไรทั้งหลายทั้งปวงก็เกิดดับเกิดดับโอเคเห็นแต่ความดับดับของมันขึ้นไป แต่ก่อนปู่ก็เหมือนกันโอ้ยมันเห็นความเกิดดับมันเห็นแต่อารมณ์เห็นแต่จิตภายนอก ผู้รู้มันไม่แก่กล้ามันไม่เห็นตัวผู้รู้ ก็ชอบว่าตัวเองรู้เห็นเข้าใจรู้เห็นเข้าใจอันนี้แหละ เห็นเข้าใจความเกิดดับของจิตพอมันเห็นอารมณ์ความเกิดดับของจิตก็เห็นเห็นเห็นเกิดเห็นดับเห็นเกิดเห็นดับเห็นดับดับนี่นะ ใครพูดมาก็เอาไปเถียงกับเขาอย่างนี้อย่างนี้อยู่เหมือนกันถกเถียงกันอยู่แต่ถกเถียงในธรรม แต่ทำไมมันเหมือนเราไปอยู่ในอารมณ์อย่างนี้ทำไง ได้อุบายธรรมจากหลวงตามหาบัวกันนั้นค่อยดูจิตมาเข้าไปรับอุบายธรรมจากหลวงตามหาบัวท่านก็ให้กรณีพิเศษขึ้นไปบนกุฏิของท่าน ค่อยแกะมาทีละเปาะทีละเปาะ ที่มาเข้าใจชัดว่าท่านบอก เอาไปฉายให้ดูเห็นจิตนะไอเราไม่เข้าใจคือไปดูแต่จิตภายนอกคืออารมณ์ของจิต เห็นความเกิดดับพวกนั้นอย่างละเอียดละออทำไมมันปล่อยวางไม่ได้เหมือนเรายังมีอยู่ในนั้น พอมาท่านให้อุบายครั้งหนึ่งว่านี่ไฟฉายออกไปปุ๊บปุ๊บ ก็มาท่านเอาไปดูในห้องรู้ในห้องก็เห็นอารมณ์ของจิตนะห้องนี้เป็นอารมณ์ของจิต ถ้าไม่มีตัวเราออกไปดู แต่ถ้าไม่มีตัวเราล่ะให้มีแต่ห้อง ก็ให้ไม่ดูที่ตัวเราก็เหมือนกับไฟฉายเนี่ย แสงมันออกไป ก็คือไปดูไปคือไปรู้อารมณ์ของจิต ทั้งๆที่นี่คือตัวจิตคือตัวผู้รู้อยู่นี่ เราว่าโอ้เราต้องค้นหาตัวผู้รู้เลย จากที่นี้ก็เลยมานั่งเฝ้าดู มานั่งเฝ้าดู เห็นอารมณ์ของจิตเกิดดับเฝ้าดูที่มันไปรู้อารมณ์เกิดดับนั้น พอมาเฝ้าดูจิตที่มันรู้ ความเกิดดับมาเฝ้าดูมัน โอ้มันเริ่มเห็นเห็นผู้รู้ขึ้นมาเห็นผู้รู้ขึ้นมานี่เขาเรียกว่าจิตเห็นจิต ไม่แต่ก่อนเราก็ไปเฝ้าดูแต่อารมณ์ของจิต มันไม่ปล่อยวางมันยังเหมือนแต่เราพอมาเฝ้าดูผู้รู้นี่ปุ๊บโหมันตัดอารมณ์ไปเลยว่างจากอารมณ์เลยพอมันเห็นตัวจิตจริงๆตัวผู้รู้พอมันเห็นตัวผู้รู้คือจิตรู้หรือธาตุรู้นี่ มันตัดพรึดออกไปเลย มันตัดอารมณ์ของจิตทั้งหมดทั้งหลายทั้งมวลออกไปโอ้พอมันตัดออกไปได้ มีหน้ากูฉันก็คำว่าราคะความพอใจความยินดียินไล่ ราคะปฏิฆะกูทำไมเหมือนกูมีกูอยู่กับมัน ที่ไหนเพราะว่าพอตัวรู้มันทำงานอยู่ แต่มันไม่เด่นชัด จิตมันก็เลย ยังไปคาอยู่กับอารมณ์ของจิตนะ พอมาเห็นผู้รู้เด่นชัดผู้รู้แค่รู้มันรู้มันมันเกิดมันดับรู้มัน มันก็เลยไม่มีจิตที่จะออกอุปทานออกไปยึดก็ไม่เกิดตัณหา คือความรู้สึกว่าเราพอใจไม่พอใจคือเราไม่ได้ไปอยู่กับตัวนั้นมันตัดพุทออกไปเลย เฮ้ยเอ้ยวะ กู เฝ้าแต่ดูอารมณ์ของจิตเห็นมากขนาดไหนก็รู้มากเข้าใจมากมีปัญญามากเนี่ย มันมีปัญญามากจริงๆก็ไปเห็นอารมณ์ของจิตนี่ ได้เปรียบอยู่นะถ้าดูอารมณ์ของจิตมากๆได้เปรียบอารมณ์แห่งกุศลอกุศล พอมันรู้มันเห็นมันเข้าใจน่ะ อารมณ์อกุศลกูต้องละยังไงต้องเอาอะไรมาพิจารณามันรู้มันเห็นของมันอยู่นี่ เนี่ยมันมีคำพูดมากเพราะมันเห็นอารมณ์จิตมากๆมากๆมันเกิดมันดับ เมื่อกี่ล้านดวงมันเกิดมันดับมันเห็นรู้มันเห็นมันก็พิจารณาอกุศลอันนี้เป็นอกุศลนี้เป็นอกุศลนั่นนะ นี่เราคนก็ชอบเอาปัญญาจะเป็นปัญญาการรู้ภายนอกเอามาถกเถียงกัน แต่มันไม่เห็นตัวรู้ที่เป็นตัวปล่อยวาง พอมาเห็นตัวรู้ชัดเจนขึ้นมามันตัดอารมณ์ออกทันทีนะว่างจากอารมณ์เลยมีแต่ผู้รู้รู้ พวกนั้นก็เป็นเพศถูกรู้เกิดขึ้นตั้งอยู่ไปบนระดับไปของมันคือดับระดับสิ้นไปอย่างเดียว เกิดระดับเกิดระดับแล้วก็ดับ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 ไปอย่างเดียว เนี่ยผู้รู้เด่นชัดเลย ผู้รู้อยู่หนึ่งเดียวเลยที่นี่พวกนั้นช่างมันดิ แต่ที่นี่โอ้โหพอผู้รู้อยู่หนึ่งเดียวจะทำไง หลวงตาไปหาหลวงตามหาบัวท่านให้อุบายไหม พ่อแม่ครูบาอาจารย์ไปก็เอาดอกบัวมาแกะกลีบบัวออกแคะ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 แกะกลีบบัวหมดแล้วนะเหลือแกนนะ แกนคืออะไร ผู้รู้ ทุบผู้รู้ทิ้งดิ ทีนี้จะมาทุบผู้รู้ พอมันมีผู้รู้พวกนั้นมันว่างจากอารมณ์ของจิตนะมันก็อยู่กับความคิด อยู่กับความคิด อยู่กับความว่าง อยู่กับลมหายใจเข้าออกบางครั้งก็เข้าสมาธิทำก็ทำงานของมันอยู่เนี้ย อารมณ์ของจิตก็เกิดดับมันเป็นเพียงแค่ผู้รู้ ผู้รู้ก็แค่รู้มัน แต่ว่าพอมันรู้เด่นชัดอารมณ์ว่างก็ว่างก็เรื่องของมันไม่ใช่เรา ว่างนิ่งมันถ้ามันอยู่กับความว่างมากๆนิ่งมากก็เหมือนกับคนอะไรนิ่ง รู้ว่างนิ่งรู้ว่างนิ่งรู้ว่าง ผู้รู้ก็ทำงานรู้อย่างนี้ ว่างผู้รู้ผู้รู้ก็เหมือนเราเราก็เหมือนผู้รู้เนาะนี่นะผู้รู้นี่แหละคือจิตพระอรหันต์คือจิตนิพพาน มันไม่ใช่นะถ้ามันมีเราอยู่ในนั้นมันก็ไม่ใช่พระตาไปรับอุบายจากพ่อแม่ครูบาอาจารย์หลวงตามหาบัวท่านแกะจนเหลือเก็บบัวให้อ้าวเหลือเก็บบัวเอาไปทุบ ก็มาหาวิธีการพิจารณาเพื่อที่จะละ ทิ้ง การที่จะทิ้งจิตรู้ ทิ้งผู้รู้ทิ้งธาตุรู้นี้ให้ได้ หาวิธีการพิจารณาเอาพวกนั้นพิจารณาจนละเอียดละออหมดแล้วทำไมมันไม่ทิ้งตัวรู้จิตรู้อยู่โอ้ ตัวรู้หนึ่งมันก็ไม่ใช่ของกูนะมันก็ใช่ ตัวรู้นี่ไม่ใช่ของเราของเขาของใครนะมันก็พิจารณาแต่ทำไมมันเหมือนอวิชชาละเอียดมันก็มีอัตตาตัวตนที่มันมาคลองอยู่กับตัวนี้นะ กูจะสลัดทิ้งกูจะทุบทิ้ง พิจารณาทำลายมันโอ้ยเอาอยู่นี่ ไม่ไหวแล้วเว้ย ไม่บรรลุกลับไปหาหลวงตาใหม่ หลวงตามหาบัวท่านก็ให้ไปพิจารณาอยู่ที่สูงๆนะ บารมีท่าน ชื่ออุดรคืออยู่เหนืออยู่สูง ไปดู เอาเลยว่าโดยขน่อย กลับมาก็มาถามญาติโยม เพราะมันยังไม่เคยไปภูเพชรภูพานที่สูงที่สุดอยู่จุดไหนภูเพชรว่างั้น เราจะไปภาวนาที่ภูเพชร โยมก็ไปส่งเอาพระไปอุปถาก2 คน2 องค์กับลิงตัวหนึ่ง ลิงนงเยาว์ ลิงก็ขึ้นไปภาวนาด้วยกินกล้วยวันละใบนะลิง มันลิงก็ปฏิบัติถือศีลเหมือนกัน พระก็เอาขึ้นไปอุปถาก พระที่อยู่วัดข้างล่างวัดภูเพชร เขาบอกท่านห้ามขึ้นไปรบกวนนะแม่ชีก็ห้ามขึ้นไปรบกวนนะขอปฏิบัติ ในภายใน7 วันนี้ก่อนจะถึงวันที่27 เมษายน จะขอทุบ แกนดอกบัวให้แตกคือทุบผู้รู้ ให้แตกให้ได้ ว่างั้น ก็ไปพิจารณาเฝ้าดูผู้รู้มันทำงานมันเกิด รู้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 อยู่นะ กูจะสลัดมันออกยังไงกูจะทุบมันทิ้งพิจารณาบอกมึงไปเถอะไม่ใช่ของกูอย่างนั้นอย่างนี้มึงไปเถอะ ว่าพิจารณาว่ามึงไม่ใช่ของกูมึงไปเถอะไม่ใช่ มันก็ไม่ทิ้งอ่ะโอ้เข้าสู่ฌานสมาธิอิ่มตัวก็ออกมาพิจารณาอยู่นะ จนคืนวันที่26 เมษายน ปีพ.ศ. 2541ในคืนนั้น ก็บอกกับพระทุกองค์ว่าตั้งแต่บ่าย 3 โมงห้ามกวนนะจะนั่งสมาธิ พิจารณาธรรม แล้วก็ห้ามใครรบกวนพระท่านก็ นั่งล้อมวงอยู่ข้างนอกสมาธิอยู่ข้างนอกเราก็นั่งอยู่ข้างในกุฏิร้าง ลิงก็นั่งอยู่กับพระ เราก็เข้าสู่สมาธิฌานเข้าออกเข้าออกตั้งแต่สมาธิขั้นต้นจนถึง คือเข้าสู่ฌาน สมาธิเราไปเป็นฌาน เข้าสู่ฌานก็ไปสู่ฌานละเอียดขึ้นไปแล้วก็ถอยลงมาแล้วก็มาพิจารณาธรรม ตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงขั้นปลายละเอียดละออจนเหลือแต่จิตรู้หรือคือผู้รู้หรือธาตุรู้นี่อยู่ เราจะทำมันยังไงบอกมันไปไม่ใช่ของเราอะไรก็ทำไปหมด หาวิธีทุบให้มันแตกให้มันสลายหายไปเลย คือทำยังไงจะให้มันหายให้ผู้รู้นี่มันหายไปสิ้นไปจะทุบจะทำเอ้ามันก็เอาเป็นอาจารย์จนเวลาประมาณ 3 ทุ่ม หูมันไม่ได้เข้าฌานลึกหูก็ได้ยินเสียงแว่วๆแต่ใจมันพิจารณาดูการที่จะทำลายทุบ ทิ้ง สลัดผู้รู้ออกไป มันก็ยังไม่ออกสิ้นสักทีได้ยินเสียงแว่วๆ ในหูก็ได้ยินเสียงพระเดินไปด้วย เสียงทางนั้นดังโบกเวกเลยทั้งพระทั้งชี โอ้ยโอ้ยงูใหญ่งูใหญ่ขวางทางอย่าเข้าไปเถอะแสดงว่าท่านไม่อยากให้เราเข้าไปใกล้ ตื่นเช้ามาเนี่ยถามพระเสียงแว่วๆนั้นอะไรเขาว่า พระกับแม่ชีจะขึ้นมาฟังธรรมหลวงปู่ว่า แต่มีงูไปขวางทางนอนขวางทางอยู่ เขาก็เลยลงไปว่างั้นนะ เขาก็เลยว่างูมาขวางทางไม่ให้เข้ามารบกวน อันนี้คือถามตอนเช้าแต่เราได้ยินแว่วเลยเสียงหายไปแล้วก็พิจารณาต่อไป พยายามทุบแกนบัวคือทุบผู้รู้นี่นะสลัดก็แล้วทุบก็แล้วทำลายก็แล้วเอทีแบบไหนก็แล้วแม้มันไม่ไปเลยผู้รู้ก็เดชัดโอ้ก็เหมือนกับมีเราอยู่ในนั่นอยู่ จะทำไงวะ เฮ้ย ก็ตกประมาณ 4 ทุ่มกว่า จะ 5 ทุ่ม ประมาณเอานะ มีนามาตั้งแต่บ่าย 3จนไปถึง 4-5 ทุ่มนั่งโอ้ จิตมันเบาตัวมันเบาอยู่ ก็จะทุบก็ทุบไม่แตกจะทำลายก็ทำลายไม่ได้จะสลัดทิ้งก็สลัดไม่ได้ ช่างมันเถอะวะ ไม่ต้องทุบมันดิ ปล่อยมึงไว้อย่างนั้น จิตมันพิจารณาคือ มันรู้ว่าปล่อยมันไว้อย่างนั้นเถอะผู้รู้ให้มันก็ทำหน้าที่ของมันแค่รู้นั่นแหละ ว้ากออกเลยทีนี้โลกนี้โล่งหายวุบไปเลย ตัวเราหายวุบไปเลย ความว่างนั้นไม่มี มันไม่ใช่ว่างเลยทีนี้ อ้าว แต่ก่อนนึกว่าแต่ก่อนก็คิดว่าผู้รู้หรือธาตุรู้นี่คือจิตนิพพานก็ไม่ใช่ คือมันไม่ใช่จิตแค่ผู้รู้แล้วก็ว่าจิตนิพพานหรือจิตแท้ดั้งเดิมหรือจิต นี่มันต้องมีอีกต่างหาก แต่พอมันเขาจะว่าทิ้งมันไป พยายามทิ้งพยายามสลัดมันแหละก็แบบก็ปล่อยให้มันทำงานของไปเถอะผู้รู้นะมันเป็นเรื่องของผู้รู้มันทำงานไปเถอะ แล้วก็ให้มันทำงานของมันไปตอนนั้นเราคุมทุบทุมทำลายมันทีนี้ก็ปล่อยให้เขาทำตามหน้าที่ของเขาไปครับออกไปเลย ว่างคำว่าว่างคือหายหมดสิ้นเลยร่างกายก็หาย จิตแท้จิตดั้งเดิมอะไรไม่มีเลยหายเกลี้ยงเลย จักรวาลนี้ ไม่มีอะไรยิบ ตัวนี้ตัวไม่ใช่เบาแล้วมันหายเงียบเลยเหมือนไม่มีอะไรโอ้ หนุกยังไง เสียงจักรวาลสะเทือนเลย ทีนี้สักพักหนึ่งแล้วก็จิตมันก็ พอมันดูเข้าใจมันเข้าใจคือเป็นสิกขีภูโตก็จะตั้งรู้เฉพาะตนจริงๆปุ๊บ จิตนั้นมันก็ค่อยรวมตัวกัน แต่ได้ยินเพียงเพราะว่ามันมามีสติรู้ตรงนี้ปุ๊บแล้ว คือมันดูผู้รู้ผู้รู้ก็สักว่าผู้รู้ไปแล้วทีนี้ ก็ได้ยินเสียงพระท่านสาธุแล้วก็มีพระ มาจับขาเราดึงไว้ รู้ความรู้สึกเหมือนมันลอยเบาพระมาจับขาดึงไว้ ตอนเช้ามาถามพระเพชรมาจับขาทำไมตอนนั้น กลัวหลวงปู่ลอยออกจากกุฏินะเอ้ามันจะลอยยังไงก็นั่งอย่างนี้ ผมเห็นลอยเหมือนกัน เหมือนกับว่าผมเห็นรอยอย่างนี้ ช่างมันเถอะ แต่ในขณะที่มันเข้ามา ออกกลับมาคืนสู่ผู้รู้แล้ว แล้วพวกนี้มันแตะปุ๊บหายไปปุ๊บ เข้ามามีสติพอมันโหกาย มันเหมือนเนรมิตกาย เป็นตัวเราใหญ่ขึ้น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 ขึ้น โลกเห็นเท่ากำปั้นทีนี้ โอ้อะไรวะ ก็ลองดู ทีนี้โอ้โหเหล่าทวยเทพเทวา พรมน้ำมนต์ลงให้ เม็ดเท่าคุถัง แต่ไม่เปียกหรอก ในนิมิตนะไม่เปียก ก็เลยโลกมันเล็กน่าจะเอาเท้าเหยียบโลกก็กลัวโลกแตกแล้วทีนี้ พอเขาเอาน้ำฝนมาเสร็จตัวแล้วก็ค่อยหดลงหดลงลงลงก็มาอยู่ปกติแล้วโดยปกติโดยสมบูรณ์แบบ แต่เสียงฝนตกก็นำเคิมเคิมอย่างแรง พระก็เข้ามาในห้องด้วยพอพระก็เปียกลิงก็เปียก ทีนี้เราก็เอนหลับประมาณตีหนึ่งตีสอง เอนหลับตาก็เหมือนลืมตามันก็โล่งว่างอยู่งั้นนะ หลับตาก็เห็นฝนตกเท่าเม็ดคูถัง ตื่นเช้ามามาถามพระเสียงเป็นอะไรทำไมมาดึงขาไว้อย่างเงี้ยเขาก็อธิบายก็เดินดูบนภูเพชรบนที่สูงเดินรอบภู มองลงไปโหทางอำเภอกุดบากลงไปทางสกลนครน้ำเต็มเจิงนวงเลย ทีนี้ตอนเช้ามาอาจารย์สารก็ขึ้นมารับ แล้วก็ ค่อยลงไป27 เมษายนปี41อาจารย์ไพศาลเป็นผอ.เขต ท่านว่าโอ้ย ฝนตกหน้าแล้ง <laughs> ฝนตกหน้าแล้งเมื่อคืนกระหน่ำอย่างคักแล้วน้ำท่วมสกลนครหน้าแล้งหน้าเดือนเมษาไม่เคยมีมาก่อน ตั้งแต่เกิดมาไม่เคยเห็นฝนตกหน้าแล้งที่ท่วมเมืองสกลนคร มองลงไปตรงภูก็ท่วมเต็ม เฮ้ยเราลงไปกราบหลวงปู่วันนาไปกราบหลวงปู่เนย ท่านก็ว่า โอ้ย โลกธาตุสะเทือนเถอะเนาะ อย่างเงี้ย ทีนี้หลวงตามหาบัวตั้งแต่ที่แกะกันบอกว่า ถ้าทุบมันทิ้งได้แล้ว มาก็ได้ ไม่มาก็ได้นะ มาก็ยังมากราบมาเที่ยวเล่นก็ไม่ว่านะว่า แต่ถึงเวลาแล้วก็ไปกราบหลวงตามหาบัว แต่ไม่ได้เข้าไปคุย ท่านมองหน้าท่านก็ยิ้มนะ จึงว่าตั้งแต่การปฏิบัตินั้นนะ ถ้าเราเฝ้าดูจิต เห็นอารมณ์ของจิตเกิดขึ้นนะ มันไม่ใช่เห็นจิตแท้ พอสลับดูตรงนั้นละเอียดอ่อน เรามาดู ดูให้เห็น ดูให้เห็นผู้รู้หรือจิตรู้หรือธาตุรู้นี่ พอมันเห็นจิตรู้ธาตุรู้ปุ๊บ มันสลัดอารมณ์ออกไปเลย มันก็ว่างจากอารมณ์ มันก็เหลือแต่ธาตุรู้นี่แค่เป็นผู้รู้ทำหน้าที่รู้ พวกนั้นก็ถูกรู้ไป แต่เราต้องสลัดทิ้ง สลัดทิ้งคือว่าปล่อยมันทำงานไป แต่ก่อนจะทุบมันปล่อยมันทำงานไปเรื่องของมัน ไม่ใช่เรื่องของเรา เพราะเราไม่มี นั่นจบเลย เมื่อมีปุ๊บไม่มีอัตตาตัวตน มันก็ไม่มีอุปาทานที่จะออกไปยึด ดับสิ้นหมด กิเลสตัณหาก็ไม่เกิดขึ้นมา จึงว่า อย่าไปถกเถียงกันมากเกินไป ให้เฝ้าดูผู้รู้ให้เห็น และทำลายผู้รู้ โดยการปล่อยมันทำงานของมันไป ไอ้ที่ถกเถียงกันอยู่นี่ก็เพราะว่ามันเฝ้าดูแต่อารมณ์ของจิตคือจิตภายนอก เลยถกเถียงกันไม่ถดไม่ถอยไม่ยอมซึ่งกันและกัน นั่นแหละ ก็ขอพูดเอาไว้เพียงแค่นี้ในเรื่องของการทำลายผู้รู้ นั้นให้สิ้นซาก คือทำลายยังไง ขอเอวังเพียงแค่นี้ ขอเจริญในธรรม